สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้านะคะที่พัทยาใต้นะคะใกล้กับ Walking Street เนาะเราเดินย้อนลงมาจาก Walking นะคะ อยู่บนชายหาดวันนี้ทะเลสวยมากค่ะ พัทยาเงียบเหงามากค่ะตอนเช้า บรรยากาศดีมากแต่ว่าร้อนเวอร์วันเนี้ย ยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวพัทยากันนะคะ พัทยาสวยมาก ตอนนี้กำลังเดินออกกำลังกายนะคะ เงียบเหงามากไปแล้วสวัสดีค่ะวันอันนี้เป็นชายหาดพัทยายามเช้านะคะใกล้ๆ Walking Street วันนี้ ทะเลสวยมากค่ะทรายสวยมากค่ะวันนี้ก็เชิญชวนมาเที่ยวพัทยากันนะ ก็จะเป็นเกาะล้านไกลๆนะคะวันนี้น้ำสวยมาก ไม่มีคนเลยอ่ะ ทะเลสวยมากค่ะตอนเช้า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวพัทยากันนะ น้ำทะเลสวยมากค่ะวันนี้ อยู่ใกล้กับ Walking Street นะคะ